ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดชีวิตตั้งแต่เด็กจนโต ตั้งแต่ฉันเกิดจนถึงตอนนี้ขอบคุณเงินทุกเหรียญขอบคุณเงินเหรียญ25สตางค์ขอบคุณเงินเหรียญ50สตางค์ขอบคุณเงินเหรียญ1บาทขอบคุณเงินเหรียญ2บาทขอบคุณเงินเหรียญ5บาทขอบคุณเงินเหรียญ10บาทขอบคุณแบงค์20บาทขอบคุณแบงค์50บาทขอบคุณแบงค์100บาทขอบคุณแบงค์500บาทขอบคุณแบงค์1,000บาท ขอบคุณทุกๆจำนวนเงินที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันเป็นเงินที่ฉันไม่ได้หาเองแต่เป็นเงินที่จักรวาลหลั่งไหลเข้ามาหาฉันเป็นเงินที่พ่อแก้วแม่แก้วให้กับฉันพ่อฉันให้ฉันแม่ฉันให้ฉันขอบคุณเจ้านายขอบคุณเงินที่เข้ามากับงานทุกๆงานขอบคุณนายจ้างที่ว่างงานฉันขอบคุณลูกค้าทุกๆคนที่ให้เงินนำเงินมาให้กับฉันขอบคุณคุณค่าในตัวฉันขอบคุณคุณงามความดีในตัวฉันขอบคุณความสามารถของฉันที่ทั้งหมดแปลเปลี่ยนเป็นเงินขอบคุณเงินทุกจำนวนที่เข้ามาในชีวิตฉันขอบคุณเงิน1ล้านบาทขอบคุณเงิน10ล้านบาทขอบคุณเงิน100ล้านบาทขอบคุณเงิน 1,000 ล้านบาทขอบคุณเงิน 10,000 ล้านบาทขอบคุณเงินแสนล้านบาทขอบคุณเงินแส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 นล้านบาทที่หลั่งไหลอยู่ทั่วโลกอย่างไม่มีประมาณมั่งคั่งเหลือเฟือขอบคุณเงินทุกๆจำนวนทั้งที่อยู่ในมือฉันทั้งที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ฉันทั้งที่อยู่ในมือครูรุ้งทั้งที่อยู่ในมือผู้อื่นขอบคุณเงินที่อยู่ในทุกๆเศรษฐกิจขอบคุณเงินที่อยู่ในทุกๆธุรกิจขอบคุณเงินที่อยู่ทั่วโลกเลยขอบคุณเงินทั้งหมดโลกใบนี้ขอบคุณความมั่งคั่งขอบคุณเงินขอบคุณที่เป็นเครื่องขยายผลคุณงามความดีขอบคุณเงินที่ได้ทำนุบำรุงเศรษฐกิจขอบคุณเงินที่ได้ทำนุบำรุงศาสนาขอบคุณเงินทุกจำนวนที่หลั่งไหลวนเวียนอยู่ในโลกอันมั่งคั่งเหลือเฟือนี้ขอบคุณเงิน ฉันรู้สึกซาบซึ้งฉันรู้สึกขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ตั้งแต่ฉันเคยควักจ่ายมาตั้งแต่อดีตจนถึงตอนนี้ขอบคุณเงินที่ทำหน้าที่ของเขาได้อย่างยอดเยี่ยมขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันรู้สึกสะดวกสบายขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้พาพ่อไปกินข้าวอร่อยๆขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ซื้อผ้าสวยๆให้แม่ใส่ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ซื้อผ้าถุงให้แม่ใส่ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ซื้อจีวรสวยๆซื้อพระไตรสวยๆถวายพระขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้จ่ายค่าน้ำมันขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้จ่ายค่าทางด่วนขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้จ่ายเงินซื้อเสื้อผ้าดีๆมาใส่ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้จ่ายเงินค่าเช่าบ้านเช่าคอนโดเช่าอพาร์ตเมนต์ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ซื้อคอนโดขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ซื้อบ้านขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ซื้อรถขอบคุณเงินที่หลั่งไหลเข้ามาทุกๆสกุลวันนี้ฉันรู้สึกซาบซึ้งรู้คุณขอบคุณมวลพลังงานเงินทั้งหมดที่ไหลเวียนอยู่ในโลกอันมั่งคั่งเหลือเฟือใบนี้ขอบคุณฉันรู้สึกซาบซึ้งฉันรู้สึกยินดี ฉันรู้สึกชื่นชมเงินฉันรักเงินฉันรักเงินทุกๆจำนวนฉันรักเงินทุกๆบาทที่หลั่งไหลออกไปและกำลังจะหลั่งไหลเข้ามาฉันรักเงินทุกๆจำนวนที่ไหลวนเวียนอยู่ในโลกอันมั่งคั่งเหลือเฟือนี้ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณจำไว้นะลูกเงินคือสมบัติผลัดกันชมเดี๋ยวเขาออกไปจากกระเป๋าสตางค์ลูกเดี๋ยวเขาก็ไหลเข้ามาในบัญชีลูกอีกครั้งหนึ่งดังนั้นจงขอบคุณและชื่นชมเงินทุกสกุลที่อยู่ในทุกเศรษฐกิจขอบคุณและชื่นชมเงินทุกๆอย่างที่ไหลเวียนอยู่ในโลกใบนี้รู้สึกชื่นชมยินดีกับเงินทุกจำนวนทั้งๆที่มันอยู่ในมือเราและทั้งๆที่อยู่ในเศรษฐกิจโลกทั้งๆที่อยู่ในมือคนอื่นชื่นชมยินดีขอบคุณ และบอกรักเขาฉันรักเธอเงินขอบคุณที่ทำให้ชีวิตฉันสะดวกสบายขอบคุณที่มาเป็นหลักฐานตอกย้ำถึงมูลค่าและคุณค่าในตัวฉันเพราะทุกๆจำนวนเงินนั่นเป็นการบ่งบอกว่าฉันได้รับใช้ฉันได้สร้างคุณงามความดีฉันได้เอาศักยภาพในตัวฉันเป็นตัวเปลี่ยนเป็นตัวเงินมันทำให้ฉันได้รู้ว่าตัวฉันมีมูลค่ามีศักยภาพมากแค่ไหนขอบคุณเงินทุกหน่วยทุกจำนวนทุกสกุล ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณฉันรู้สึกดีฉันรู้สึกรักฉันรู้สึกถึงความเป็นไปได้และฉันรู้ว่าเมื่อเขาไหลออกไปเขาจะไหลกลับเข้ามาไม่รู้กี่ร้อยเท่าพันทวีฉันรู้สึกดี ฉันรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับความมั่งคั่งร่ำรวยทั้งมวล